ในโลกที่เต็มไปด้วยภูเขาแม่น้ำและหุบเขา มีบางสถานที่ที่ธรรมชาติเหมือนตั้งใจปั้นแต่งขึ้นมาด้วยมือของพระเจ้า และหนึ่งในสถานที่เหล่านั้นคือ เมเทโอลาดินแดนที่วัดตั้งอยู่เหนือเสาหินสูงตระหง่านราวกับลอยอยู่เหนือเมฆ ที่นี่คือการผสมผสานระหว่างพลังแห่งธรรมชาติและศรัทธาอันแรงกล้าของมนุษย์ เมเทโอราตั้งอยู่ทางตอนกลางของประเทศกรีซใกล้กับเมืองโคลัมบากาและหมู่บ้านเล็กๆชื่อคาสตากี เป็นส่วนหนึ่งของแคว้นเทสซาลี ภูมิประเทศที่นี่ประกอบด้วยเสาหินขนาดมหึมาบางต้นสูงกว่า 400 เมตรเรียงรายท่ามกลางหุบเขาเขียวขจี ห่างจากเมืองหลวงเอเธนราว 350 กิโลเมตร สามารถเดินทางมาได้ทั้งทางรถยนต์และรถไฟจากเอเธนหรือเทสซาโลนิกิ เสาหินของเมเทโอลาก่อตัวขึ้นเมื่อหลายล้านปีก่อนจากแม่น้ำโบราณที่กัดเซาะหินทรายและตะกอนจนกลายเป็นเสาหินรูปทรงประหลาดเหมือนหลุดมาจากโลกแฟนตาซี บนยอดของเสาหินบางต้นมีวัดเก่าแก่อายุกว่า 600 ปีตั้งอยู่ มนุษย์สร้างขึ้นโดยไม่ใช้เครื่องจักรมีเพียงเชือกรอกและความเชื่อมั่นเท่านั้น ที่เมเทโอลาสภาพอากาศแปรเปลี่ยนตามฤดูกาล ฤดูหนาวอากาศหนาวเย็นเฉลี่ยราว 2-10 องศาเซลเซียส ฤดูร้อน อบอุ่นประมาณ 25-30 องศาเซลเซียสหมอกยามเช้าเป็นภาพที่งดงามราวกับภาพวาด ฤดูใบไม้ร่วงจะเต็มไปด้วยสีสันของต้นไม้ ส่วนฤดูใบไม้ผลิกลุ่มหินสูงจะโอบล้อมด้วยดอกไม้ป่าหลากสี ที่เชิงเสาหินเมเทโอลามีเมืองเล็กๆชื่อคาลัมบากาและหมู่บ้านโบราณชื่อคัสตากี ชาวบ้านราว 9,000 ชีวิตยังคงใช้ชีวิตอยู่ท่ามกลางเงาของเสาหิน พวกเขาประกอบอาชีพท้องถิ่นเช่นการท่องเที่ยวโฮมสเตย์งานฝีมือพื้นบ้าน การทำสวนองุ่นมะกอกและขายของที่ระลึก เด็กบางคนเติบโตมาพร้อมกับเสียงระฆังจากวัดด้านบน พ่อแม่บางคนเป็นไกด์นำชมวัดบางครอบครัวมีญาติเป็นนักพรตที่อาศัยอยู่ด้านบน ชาวบ้านมีระบบสาธารณูปโภคพื้นฐานครบถ้วน มีน้ำประปา ไฟฟ้า และระบบสุขาภิบาลที่ดีพอสมควร มีคลินิกและศูนย์สุขภาพในคาลัมบากา และหากเจ็บป่วยหนัก ก็สามารถเดินทางเข้าเมืองใหญ่ที่อยู่ไม่ไกลได้ อาหารที่นี่ส่วนใหญ่เป็นอาหารพื้นบ้านกรีกเช่น พาสต้า มะกอก ชีส เนื้อย่าง ผักสดจากสวน และมีร้านอาหารท้องถิ่นไว้รองรับนักท่องเที่ยวจำนวนมาก ชื่อเมเทโอร่ามาจากภาษากรีก แปลว่าแขวนอยู่กลางอากาศ และนั่นไม่ใช่คำเปรียบเปรย แต่มันคือความจริง เพราะวัดแห่งนี้ลอยอยู่กลางท้องฟ้าใกล้สวรรค์พอจะสัมผัสได้ด้วยหัวใจ ไม่เพียงแค่เป็นศูนย์รวมจิตวิญญาณของนักพรตในอดีต แต่ยังกลายเป็นสัญลักษณ์ของการก้าวข้ามขีดจำกัดของมนุษย์ การใช้รอก เชือก และตะกร้า ยกอิฐก้อนแล้วก้อนเล่าขึ้นไปสู่ยอดหิน ค่อยๆปั้นวัดศรัทธาด้วยมือเปล่า เพราะพวกเขาไม่ได้สร้างมันขึ้นมาง่ายๆ แต่เพราะเชื่อว่าความยากลำบากคือหนทางสู่การเข้าใกล้พระเจ้า สิ่งที่ทำให้เมเทโอร่าโดดเด่นเหนือสถานที่อื่นๆ คือการที่วัดถูกสร้างไว้บนยอดเสาหิน เพื่อหลีกหนีภัยจากพวกเติร์กและสงครามในอดีต การขึ้นไปแต่ละแห่งในอดีตต้องใช้เชือกและตะกร้าชักขึ้นไป อิฐทุกก้อน ทุกๆชั้นถูกนำขึ้นไปด้วยมือมนุษย์ ปัจจุบันมีวัด 6 แห่งที่ยังเปิดใช้งาน แต่ละแห่งมีภาพจิตรกรรมฝาผนังแบบไบเซนไทน์และวิวเบื้องล่างที่สวยงามจนแทบหยุดหายใจ นักพรตผู้สร้างวัดที่เมเทโอร่าไม่ได้มองหาความสะดวกสบาย แต่พวกเขาต้องการความสงบและการหลีกเร้น เสาหินเหล่านี้ให้ทั้งความสันโดษและความใกล้ชิดกับธรรมชาติ อยู่สูงจนดูเหมือนจะใกล้สวรรค์ นี่คือศิลปะการใช้ชีวิตอย่างเรียบง่ายและสงบลึก การอยู่บนผาสูงไม่ใช่เรื่องง่าย ไม่มีถนน ไม่มีบันได ไม่มีไฟฟ้าในอดีต แต่คนที่นี่เชื่อว่าความลำบากทำให้ศรัทธาเข้มแข็งขึ้น แม้จะเหนื่อยจากการปีนขึ้นวัดหลายร้อยขั้น แต่เมื่อขึ้นไปถึงวิวตรงหน้าจะทำให้คุณลืมทุกความเหน็ดเหนื่อย นักท่องเที่ยวสามารถเดินทางมาเมเทโอร่าได้จากเอเธนหรือนครเทสซาโลนิกิโดยรถไฟ รถบัส หรือรถยนต์ส่วนตัว ในปัจจุบันมีเส้นทางเดินเขาการปีนหน้าผาและไกด์ท้องถิ่นที่ให้บริการนำชมวัด เมเทโอร่าจึงเป็นจุดหมายปลายทางที่ผสมผสานความงามของธรรมชาติกับความสงบทางจิตวิญญาณได้อย่างน่าอัศจรรย์ ยูเนสโกได้ขึ้นทะเบียนให้เมเทโอร่าเป็นมรดกโลกตั้งแต่ปี 1988 ทั้งในฐานะธรรมชาติและวัฒนธรรมไปพร้อมกัน ปัจจุบันทางการกรีซพยายามจำกัดจำนวนการท่องเที่ยวที่เกินขอบเขตเพื่อปกป้องธรรมชาติและวิถีของชาวบ้าน มีการส่งเสริมให้คนรุ่นใหม่เข้าใจคุณค่าของสถานที่นี้ และให้ชาวบ้านได้มีรายได้ควบคู่กับการอนุรักษ์วัฒนธรรม โลกใบนี้มีสถานที่มากมายที่ทำให้เรารู้สึกเล็ก แต่มีไม่กี่แห่งที่ทำให้หัวใจของเรายิ่งใหญ่ขึ้นได้ด้วยความสงบ เมเทโอร่าไม่ใช่เพียงสถานที่แห่งความลึกลับ แต่มันคือความกลมกลืนระหว่างฟ้า ดิน และหัวใจมนุษย์ เสาหินเหล่านี้อาจสูง แต่ก็ต่ำกว่าศรัทธา วัดอาจจะไกลเกินเอื้อม แต่ใกล้หัวใจของผู้แสวงหาความสงบ ที่นี่คือการใช้ชีวิตที่เรียบง่าย แต่ลึกซึ้ง เป็นบทเรียนว่ามนุษย์ไม่ได้อยู่เพียงเพื่อเอาชนะธรรมชาติ แต่เพื่ออยู่ร่วมอย่างเคารพและเข้าใจ ถ้าหากคุณชอบเรื่องราวของหมู่บ้านลึกลับ เมืองแปลกๆ วิถีชีวิตสุดขั้ว อย่าลืมกดติดตามช่องปริศนาแห่งธรรมชาติไว้เลยครับ เรามีคลิปใหม่อัปเดตทุกสัปดาห์ เพราะโลกใบนี้ยังมีธรรมชาติที่สวยงาม และเรื่องเหลือเชื่ออีกมากมาย ซ่อนอยู่ในความจริง เพื่อที่เราจะได้ออกไปสำรวจและค้นพบพร้อมๆกันครับ